ครับผมและหลังจากที่เราดูการสาธิต
ตอนนี้เรา
การปั้น ครับผม
จะมาหาอะไรเย็นๆคลายร้อนกัน
ใช่มันต้องใช่นะครับเพราะว่าที่นี่มีร้านกาแฟแบบสุดชิลด้วย
ใช่ เป็นแบบบ้านๆ
ครับผม
สไตล์บ้านๆไม่ว่าเมนูต่างๆเดี๋ยวไปพบกับเขาเลยครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
โอ้โห
ครับผ
ครับ
คิดว่าดีเจ
ม
ยินดีฮะ
<laughs> แนะนำตัวนิดนึงครับ
<laughs> ผมแมงบี้ครับพี่ผม
ครับ
มีร้านกาแฟ อยู่ด้านนี้อย่างที่เห็น
ครับผม
โดยรวมก็จะเป็นร้านกาแฟโบราณ
ครับผม
เหมาะกับสไตล์ของร้านของเราอย่างเงี้ยฮะก็จะดูเป็น
ครับ
มอสไตล์
ชิลๆเป็นบ้านๆคนขายด้วย
ของร้านและคนขาย
คนขายเท่มากต้องบอก
<laughs> เป็นร้านสบายๆฮะ
มีสไตล์ของตัวเองครับ
ยินดีครับก็จะเป็นก็อย่างที่บอกเป็นกาแฟโบราณเป็นเมนูหลากหลายครับแต่ที่สำคัญเมนูของที่ร้านที่ขึ้นชื่อจริงๆก็จะเป็นเมนูดินดิบครับผม
ครับผม ดินดิบ
ใช่ครับเป็นชื่อของร้านเป็นเมนูที่
แบรนด์ของร้านเลย
ใช่ครับ
เป็น signature
signature ของที่นี่ครับ
โอ้
ครับผม
มันก็จะเป็น เมนูเป็นกาแฟโบราณผสมกับชาไทยจะเป็นถ้าเกิดเรามา
อ๋อ
mix กันแล้วสีจะออกดินเผาเป็น
อือฮึ
อ๋อ
สีเครื่องปั้นดินเผา
โอ้โห
แต่เราผมจะชงให้ดูดีกว่าว่ามัน
ใช่
โอเค
เป็นยังไงนะมันน่ากินขนาดไหน
พูดซะขนาดนี้เราต้องลอง
ยินดีครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ผม <laughs> เชิญครับ
แล้วเดี๋ยวรอสักพักเราจะได้ชิมรสชาติของอะไรนะ
ดินดิบครับดิน
ดินดิบ
ครับผม
ดิบวันนี้จะทานให้ดูเป็นดินดิบเย็น
ครับ
ดีกว่าเพราะว่า
บุรีรัมย์นายโยออนทัวร์กำลังพาท่านชิมดินดิบ
<laughs>
ครับผมและตอนนี้ดินดิบของเราก็เป็นรูปร่างเรียบร้อยครับผม
ดินดิบ เมนูดินดิบพร้อมแล้วนะ
อ่ะ
มดชิมเลยครับว่ารสชาติ
ครับผม
ลองชิมดูครับหลอดทางนี้ครับ
หลุดดอดเอ้ยหลอดดูดนะ
จะเห็นจะสังเกตได้ดูจะเป็นสีออกไม่ใช่กาแฟไม่ใช่ชาจะเป็นสีกึ่งกึ่ง
มันจะเหมือนออก ดินดินเลยนะครับ
ใช่ครับเป็นสีของดินเผา
ครับ
เป็นสีออกดินดิน
อือหือ ครับผม ต้องลองครับ อ่ะลองดูครับรสชาติเป็นยังไงครับ
ตอนนี้
อื้อหือ มันดูนุ่มนวลมาก
เป็นใช่ครับอาจจะไม่ลืมกลิ่นกาแฟไม่ลืมกลิ่น
มัน ใช่
หอมนุ่ม
กาแฟ
ครับผม
ค่อนข้างจะหอมมีหอมกลิ่นของชาและกาแฟในตัว
ครับ ใช่
แล้วรสชาติค่อนข้างละมุน
ครับผม อืมครับอร่อยอร่อยครับ
มาชิมดูนะครับ เมนูดินดิบนะดินดิบคาเฟ่
ครับ
ที่คาเฟ่ครับ
ครับ แล้วนอกจาก ดินดิบแล้วมีเมนูพิเศษ
อ๋อมีเมนูพิเศษครับจะเป็นเมนูสดชื่นเป็นโซดาครับผมก็จะมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งชื่อว่า
ที่แนะนำไหม อืม ครับผม
mosquito คือชื่อของยุง
อืม ครับผม
Mosquito
ใช่ครับเป็น mosquito ก็จะเป็นเมนู
ชื่อเหมือนญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นชื่อ mosquito เป็นชื่อภาษาอังกฤษฮะ
อ๋อ
ใช่
mosquito ยุง
ใช่ครับเป็นชื่อยุงแล้ว
ครับผม
อ๋อยุง
คนไทยอาจจะมาเรียกเพี้ยนว่าเป็นโมจิโต
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นออกญี่ปุ่นหน่อย
ครับผม
แล้วทีนี้ เมนูที่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นก็อาจจะมีเคยทานโมจิโต้อะไรอย่างนี้อยู่แต่ที่นี่เราจะเน้น
อ่าฮะ
น้ำสมุนไพรเป็นหลัก
ครับผม
ก็จะเป็นที่บ้านที่นี่ที่จะปลูกเองก็คือจะเป็นเปปเปอร์มินต์
ครับผม
เราจะใช้เปปเปอร์มินต์เป็นส่วนในการผสมเข้าไป
ครับผมอ่ะละเมนูที่สองมาแล้วนะครับก็คืออะไรนะครับ
โมจิโต้
โมจิโต้
โมชิโต้
ครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่อง
นะครับ
mosquito
ดื่มยุงอ่ะเขาบอกยุงแต่รสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้มดชิมนะครับ
น้ำจะออกคล้ายๆน้ำเป็นน้ำที่น้ำแบบน้ำคำๆหน่อยนึง
อืม
อืม
น้ำขุ่นๆคำๆ
ครับผม
อ๋อมันน้ำ
ครับ
น้ำที่ยุงไข่อะไรอย่างเงี้ยฮะน้ำที่
อ๋
อ๋อครับสี
ยุงเข้าไปไข่
อ
ก็สวยงามน่าทานนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย ลองทานดูได้ฮะ
มีโซดาด้วย
ความซ่าขนาดไหนดูนะครับ ไอตัวนี้ผสม
จะเป็นน้ำมันผมจะใช้น้ำมะนาวเป็น base แล้วก็จะมีน้ำลิ้นจี่นิดนึงพอให้ได้กลิ่นลิ้นจี่แล้วทีนี้เราจะตำใบเปปเปอร์มินต์เข้าไปใส่ด้วยครับเพื่อความหอมแล้วก็เป็นจะออกจะเป็นน้ำสมุนไพรไปด้วยฮะ
ครับอร่อย อร่อยครับอันนี้สดชื่นมาก
เป็นน้ำสดชื่นฮะ
เอาละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ ทาง ที่ร้านฝากอะไรถึง
ชาวบุรีรัมย์ครับ
ชาวบุรีรัมย์ครับ
อ๋อยินดีเลยครับชาวบุรีรัมย์ถ้าเผื่อผ่านไปผ่านมาหรือว่าตั้งใจมาแวะมาทานที่ร้านได้ครับเราจะมีอย่างด้านหน้าที่ร้านถ้าเผื่อผ่านมาก็จะเจอหม้อดินเครื่องปั้นดินเผาโดยเฉพาะเลยเป็นสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาที่นี่เราจะพบ
ครับ
ต้องค้นหานิดนึงก็เราก็จะพบกับร้านกาแฟเล็กๆของเราแล้วก็จะมีร้านอาหารที่เป็นอาหารแบบสไตล์ไทยไทยจริงๆ
ครับ
เมนูจะออกมาแบบเมนูจะออกเป็นทุกวันทุกวันอะไรสดเราจะออกเอามาใช้
งั้นเดี๋ยวพี่หนึ่งเดี๋ยวเรา
ยินดีครับต้อนรับชาวบุรีรัมย์ทุกท่านที่อยากจะเข้ามาที่ร้าน
อ่า
ยินดีเราจะเจอผมแน่นอนครับ
ตอนนี้แล้วเบอร์ขอเบอร์
ครับ
อ๋อได้ครับยินดีครับเบอร์ของร้านเราก็จะเป็นเบอร์
ติดต่อ
0857748773 ยินดีต้อนรับทุกท่านโทรมาบอกก่อนเราจะจัดอาหารให้
ครับผม
อันนี้
เป็นเซตเมนู
ตรงนี้อยู่กมที่เท่าไหร่ถนนสายบุรีรัมย์
กมที่101ห่างจากบุรีรัมย์20กิโลก่อนถึงลำปลายมาศ10กิโลครับ
ครับผม
อยู่ทางด้านซ้ายมือถ้าเกิดมาจากบุรีรัมย์
ทางขวามือจากละมาด
ถ้าเกิดจากลำปลายมาศใช่ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ได้เลยครับ ได้งั้นเดี๋ยวเราไปที่ร้านอาหารกันต่อครับ
ครับ
ได้
ครับ
ครับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์
ครับผม